สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สด TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะฮะ เพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับผมแกเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับเรามาลองสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับขอ refund ติดต่อแอดมินนะครับอื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ มาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีครับแล้วก็ยอดเงินตรงนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็อาจจะยังไม่มีกันนะฮะ เดี๋ยวเราว่ามาเติมเงินกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผม ในทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมี2ช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็น QR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับผมช่องทางต่อมานะครับจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้นะครับ ส่วนทางด้านล่างนะครับจะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆครับเป็นตารางอยู่ด้านล่างนี้เลย แต่สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะฮะผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดจ่าย QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะฮะแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับผมเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับเลื่อนมาบริเวณ TikTok นะครับผม หาคำว่าเพิ่มคนดูสตรีมสดหรือไลฟ์สดนะครับผมโดยการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับสตรีมสดนะครับก็จะมีอยู่3เซิร์ฟเวอร์ 3S ให้เราเลือกนะครับผมก็จะมี S1 S2 S3 นะครับผมแต่ละ S นะครับก็จะมีค่าบริการที่ต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองเลือกแล้วก็ดูค่าบริการกันก่อนได้นะครับ มาล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับ ก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับระยะเวลาในการขึ้นที่ต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับผม โดยข้อแตกต่างนะครับก็จะมีระยะเวลาในการขึ้นนะครับจะมีตั้งแต่15 นาที 30 นาที 60 นาที จนถึง 240 นาทีเลยนะฮะมาด้านล่างช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของไลฟ์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะ ส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดคนดูที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้ยอดคนดูเท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะแต่ตอนนี้ที่หน้าไลฟ์สดนะครับมียอดคนดูอยู่ที่6คนนะครับเพื่อนๆแต่เราเข้ามา copy link live นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับผมใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100คนแล้วกันนะครับ เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการค่าใช้จ่ายโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งได้เลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆกดส่งไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกองเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ ทางเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างหรืออยากจะดูประวัติออเดอร์นะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับ โดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับแต่ด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราได้กรอกกันไป และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่ติดต่อแอดมินทางด้านซ้ายมือนะครับผม ถ้าหากพบปัญหานะครับอย่างเช่นนะกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับก็มาเลือกที่หมวดหมู่ปัญหานะครับออเดอร์การชำระเงินหรืออื่นนะครับผม มาแจ้งปัญหาที่ช่องที่2นะครับมาใส่เลขออเดอร์เข้าไปที่ช่องนี้นะฮะแล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับว่าปัญหาเป็นยังไงนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับในการแก้ไขปัญหา หรือถ้าหากเพื่อนๆสามารถแคปภาพได้ทันนะครับตอนเกิดปัญหาก็สามารถแนบไฟล์รูปภาพเข้าไปได้นะครับที่ attach file ตรงนี้นะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KM Social นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับผม มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะฮะเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ 3%นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับไปดูที่หน้าไลฟ์กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเมื่อครู่นี้ตอนที่เราเข้ามา Copy Link Live นะครับมียอดคนดูอยู่ที่6คนนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็น 85 คนนะครับเพื่อนๆ ก็ใกล้จะถึง 100 นะครับที่เราได้กดกันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวสักครู่คงจะถึงยอดแล้วนะครับที่เรากดกันไปแต่ในบางทียอดไลฟ์ก็อาจจะมีขึ้นลงบ้างนะครับเพื่อนๆก็ ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นปกติของไลฟ์สดนะครับก็อาจจะมีคนเข้าคนออกนะครับผมก็ขึ้นลงกันเป็นปกตินะฮะในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KM Social เลยนะครับเพื่อนๆและเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะก็ลองเข้ามาใช้งานมาลองสมัครกันก่อนได้นะครับ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ